สวัสดีครับ ผมชื่อนาย sirawich wongsa รหัส 094 ตอนเรียน C ครับ สาขาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ
อยู่ที่ฝั่ง
สำหรับการเรียนวิชาการให้บริการอาหารปริมาณมาก
นี่เลยก็ได้
ผมได้เรียนรู้แนวทางและวิธีการบริหารจัดการเรื่องการผลิตอาหารปริมาณมาก
ไอ ตัว แยกที่มันเชื่อมกับเนี่ยมันเชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์
เพื่อให้บริการลูกค้าและสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า
ตัว HP
ได้ด้วยอาหารและบริการที่ดีมีคุณภาพ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เพื่อลูกค้าจดจำเราได้ และนึกถึงเราเป็นคนแรกเมื่อต้องการได้รับบริการซ้ำอีก
โอ้
พร้อมทางได้เรียนรู้กระบวนการในการบริหารจัดการงานบริการอาหาร และเครื่องดื่ม ซึ่งอาจแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนได้แก่ 1. การวางแผน จะเป็นในเรื่องของการตลาดและงานขาย ข้อมูลความต้องการของลูกค้า การออกแบบให้องค์ประกอบมีความสอดคล้องกัน มีความเชื่อมกับความต้องการลูกค้า การจัดบริการอาหารและเครื่องดื่ม
มันแยกเยอะ
เช่น
เยอะมัน
รายการอาหารและเครื่องดื่ม การจัดซื้อ การเตรียมการปรุงประกอบ การควบคุมคุณภาพและงบประมาณ 2. การจัดการองค์กร จะเป็นเรื่องของการสรรทรัพยากรบุคคลให้เหมาะสมและเพียงพอ เน้นประสิทธิภาพในการทำงานทุกคนเข้าใจและรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของตนเอง สามารถทำงานร่วมกันได้ 3. การดำเนินการ เป็นการลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ 4. การควบคุม เป็นการควบคุมให้งานดำเนินไปอย่างราบรื่น
มันจะโดน ต่อไปเลย
และการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า โดยในช่วงเดือนกันยายน
มันเลยมีทุกคน
2567 อาจารย์ได้ให้นักศึกษาไปร่วมชมการแข่งขัน
มีความ
การทำอาหารของเชฟจากนานาชาติ ในงาน Thailand World Junior Chef Battle 2024 ที่ห้างฟีนิกซ์ประตูน้ำ เพื่อนำไอเดียมาใช้ในการออกแบบอาหารเพื่อจัดงานเลี้ยง ซึ่งเป็นกิจกรรมของการเรียนวิชานี้ด้วย ต่อมาในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นักศึกษาสาขาคหกรรมศาสตร์ปี 65 ทั้ง 3 ตอนเรียนก็ได้ร่วมกันจัดงานเลี้ยงภายใต้ชื่องานว่า สามรักข้างวัง ซึ่งในงานนี้นักศึกษาได้มีการดำเนินการตามกระบวนการในการบริหารจัดการงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม มีการจัดเตรียมรายการอาหาร สถานที่ รูปแบบ การจัดงานมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคน มีการทำงานร่วมกันเป็นทีม จนทำงานให้งานสำเร็จลุล่วง สำหรับผมได้รับผิดชอบหน้าที่จัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อเสิร์ฟให้กับลูกค้าและช่วยเก็บล้างอุปกรณ์ และภาชนะใส่อาหาร ซึ่งผมได้เรียนรู้วิธีจัดเตรียมถ้วยชาม การจัดวางช้อนส้อม การจัดวางอาหารในจาน เพื่อให้ลูกค้าผู้รับบริการมีความประทับใจเมื่อได้รับการเสิร์ฟอาหารจากเราครับ